สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ เป็นวันศุกร์ที่ไม่ค่อยสุขเท่าไหร่นะครับ ไฟบ้านดับอีกแล้วนะครับ วันนี้ตั้งใจว่านะเห็นข้างในไหม วันนี้ผมตั้งใจว่า จะ live stream แจกของนะครับพอดีวันนี้เนี่ยไปที่สาขามานะครับ แล้วก็ไปได้ของรางวัลมานิดหน่อยติดไม้ติดมือมานิดหน่อยเราจะมาแจกของกัน แต่ว่าวันเนี้ยกำลังทำก่อนหน้าไฟดับ เมื่อกี้เนี่ยกำลังทำ live stream อยู่ ทีนี้พอทำ live stream ใช่ไหมอยู่ดีๆไฟดับพึบเลยครับทั้งคอมทำอะไรก็ดับหมดเลย เครียดสิวไม่พอยังมาเครียดไฟดับอีก ฝนก็ยังไม่ตก ไม่ใช่ยังไม่ตกเนี่ยมันตกไปแล้วแต่ไฟดับ ก่อนหน้าฝนจะตกก็ไฟดับ ตอนนี้ไฟดับฝนไม่ตก ตั้งใจว่าจะ stream แจกของนะวันนี้ว่าจะเล่น GTA แล้วก็เล่น GTA เสร็จก็จะแจกของกัน แต่ว่าคงไม่มีคนดูหรอก เพราะว่าตอนผม live stream ก็มีคนเข้ามาดูอยู่หนึ่งคนแค่นั้นเองครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในก่อนว่ามันเป็นยังไงครับ คือไฟมันดับจริงจังเลย ไฟมายัง ไฟมายัง
อะไร
ไฟมายัง
ไปอะไร
ไฟมายัง
ไปอะไร
ไฟบ้านมายัง
ฮะ
ไฟบ้านมายัง
ยัง
เป็นไรไม่สบายเหรอ
คัดจมูก
เอายาไหม เป็นไข้ไหมเนี่ย ตัวร้อนระวังมันจะเป็นไข้
อยากเป็นไข้
นอนไหม
นอนไม่ได้
ทำไม
พื้นที่มันร้อน
ก็เคลียร์พื้นที่ไปดิ ขนเน่า ขนเน่าอ่ะ
ใช่เลยเว้ย
ก็ดูไปสิ พี่อัพคลิปลงเฉยๆแวนการ์ดแวนการ์ดแวนการ์ดไฟดับ เน็ตดับ ไฟดับ คอมดับ นี่เครื่องสำรองดับ ดับ ดับแม่งทุกอย่างว้าย